สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมเจมส์ลาลีกาเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วง LALIGA UPDate อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้หยิบยกประเด็นของชูเอาเฟลิกซ์มาพูดคุยกันนะครับ ฤดูกาลลาลีกาปิดฉากลงไปเรียบร้อยแล้วครับชูเอาเฟลิกซ์ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังนะครับ กับการเล่นให้กับบาร์เซโลนาในรูปแบบของการยืมตัวช่วงแรกมาได้อย่างหวือหวาครับ แต่หลังจากนั้นก็ค่อยๆ drop ลง drop ลง drop ลง อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าผลงานของเฟลิกซ์จะดูไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ แต่เขากลับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประธานสโมสรอย่างโจนลาปอต้าผลักดันแล้วก็ชื่นชอบอย่างมากเลยนะครับ ว่ากันว่าหนึ่งในประเด็นที่ทำให้ชาบีตกเก้าอี้จากตำแหน่งเทรนเนอร์บาร์ซ่าแบบเหลือเชื่อเนี่ยนะครับ ก็คือการที่ชาบีนั้นไม่ต้องการที่จะใช้ชาเฟลิกซ์ครับ แต่ลาปอต้านั้นอยากให้เฟลิกซ์นั้นอยู่กับทีมต่อไป เมื่อกุนซือคนใหม่เข้ามาครับ ลาปอต้าดูเหมือนว่าจะมีความสุขอย่างมาก เพราะว่าฮันซี่ฟลิกแสดงมุมมองนะครับว่าเขาต้องการที่จะใช้งานชาเฟลิกซ์ต่อไป แล้วก็ลาปอต้าให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนที่ฟลิกคุมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาอยากได้ชาเฟลิกซ์ด้วยซ้ำไปนะครับและนี่ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีที่เฟลิกซ์นั้นจะได้รับโอกาสอย่างจริงจัง ท่านประธานผลักดันอย่างเต็มที่ แล้วก็การันตีครับว่าฤดูกาลที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในช่วงเดือน สิงหาคมเนี่ยนะครับ เฟลิกซ์จะอยู่กับทางด้านของบาร์เซโลนาต่อไป ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เจรจาขอยืมตัวต่อจากแอตเลติโกมาดริดเลยก็ตามนะครับ ทีนี้ครับมาดูในแง่ของสถิติตัวเลขกัน เฟลิกซ์เนี่ยนะครับลงเล่นถ้านับเป็นจำนวนเกมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ สี่สิบเอ็ด เกม สี่สิบเอ็ด เกมเลยทีเดียว แต่ว่าจำนวนนาทีเนี่ยนะครับ สี่สิบเอ็ด เกมเนี่ยถ้า คูณกันเต็มๆเนี่ยนะครับเอา เก้าสิบ คูณเข้าไปเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ราวๆสัก สามพันเก้าร้อยหกสิบ นาที แต่ว่าทางด้านของเฟลิกซ์เนี่ยเล่นเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นาทีเท่านั้นจาก สี่สิบสี่ เกมนะ ขออภัยครับไม่ใช่ สี่สิบเอ็ด เกม ในลาลิก้าเนี่ยครับ เจ็ด เกมหลังสุด เจ็ด เกมหลังสุดนะครับ เฟลิกซ์ได้รับโอกาสจากชาบีเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ แสดงเห็นเลยว่าเขาเนี่ยแทบจะถูกตัดสินไปแล้วครับ โดยชาบีเอ็นเดสว่าไม่ดีพอที่จะสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงในแนวรุกของ บาร์เซโลนานะครับ ทีนี้อะไรคือเหตุผลที่ทำให้โจเฟลิกซ์นั้นถูกมองว่าไม่ดีพอในสายตาของชาบีเอนันเดสนะครับ ก็มีการเขียนสกู๊ปกันออกมาครับ ทางฝั่งของ สปอร์ตสื่อดังในแคว้นกาตาลุญญาเขาบอกกันว่า ปัญหานะครับของเฟลิกซ์ที่ทำให้เขาไม่ปังไม่โดดเด่นกับการเล่นให้กับบาร์เซโลนาทั้งๆที่หลายคนมองว่าโอเคกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเกมรับมันเป็นหลักก็เลยทำให้นักเตะที่มีพรสวรรค์สูงเล่นเกมรุกเด่นๆอย่างเฟลิกซ์เนี่ย ไม่เข้ากับสไตล์ เปลี่ยนมาเป็นบาร์ซ่าเนี่ยน่าจะ work แต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่าไม่ work เนี่ยนะครับว่ากันว่าสองเหตุผลหลักๆครับเหตุผลแรกเลยก็คือในเรื่องของการแข่งขัน การแข่งขันในแนวรุกของบาร์เซโลนาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ชาบีเล่นระบบ สี่ สาม สาม หน้าสามตัวตัวริมเส้นสองขวาซ้ายแล้วก็หน้าเป้าหนึ่งตัว ปรากฏว่ามันถูกยึดโดย โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในตำแหน่งหน้าเป้า ทางด้านขวาซึ่งเฟลิกซ์ก็เล่นได้ถูกยึดไปโดยลามีนยามาล ทางด้านซ้ายซึ่งเฟลิกซ์ก็เล่นได้ถูกยึดไปโดย ราฟินยาแถมยังมีเฟรันตอเรสเป็นตัวคอยเฉลี่ยคอยแบ่งโอกาสอีกก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้เล่นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าว่ากันถึงราฟินยาเลวันดอฟสกี้ลามินยามาลพอเอาทางด้านของเฟลิกซ์ไปเทียบในแต่ละตำแหน่งแต่ละตำแหน่งก็จะมองได้ว่าเป็นรอง อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้ เฟลิกซ์นั้น ไม่ค่อยได้รับโอกาสและดูไม่ปังกับบาร์เซโลนานั้นก็คือในแง่ของทัศนคติครับ ในแง่ของทัศนคติในด้านกีฬาในเกมฟุตบอลเนี่ยนะครับว่ากันว่าจุดบอดที่สุดของชอเฟลิกซ์ก็คือ ทัศนคติในการเสียสละครับ เสียสละในแง่ที่ว่าไม่ช่วยเกมรับเลย ช่วยบ้างครับแต่ว่าไม่ได้ช่วยอย่างจริงจังไม่พร้อมที่จะวิ่งให้กับทีมใน ในทุกๆจังหวะไม่พร้อมที่จะสู้กับบอลทุกลูกที่ทีมเสียไป นั่นคือจุดบอดสำคัญ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเขายังมักจะแสดงอาการท้อแท้ครับ เวลาที่จะต้องแย่งชิงตำแหน่งกับเพื่อนๆร่วมทีมนะครับแสดงให้เห็นจิตใจที่ไม่แข็งแกร่งมากพอนะครับที่จะก้าวข้ามขึ้นมาเป็นสุดยอดนักฟุตบอล และ สุดท้ายครับในแง่ของด้านจิตใจเฟลิกซ์มักจะเป็นคนที่โดดเดี่ยวเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะ เข้าไปมี participate กับเพื่อนร่วมทีม เป็นคนที่ค่อนข้างจะสันโดษหรืออาจจะเป็นคนแบบ introvert นะครับที่ไม่ชอบพูดคุยไม่ชอบอะไรนั่นก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่มันพาให้เฟลิกซ์นั้นออกห่างจากทีมไป แต่การมาของฮันซี่ฟลิกเนี่ยนะครับ จะทำให้ชาเฟลิกซ์นั้น เปล่งประกายนะครับเป็น wonderkid สมัยที่โดดเด่นกับเบนฟิก้าได้หรือไม่เนี่ยอันนี้เราคงจะต้องติดตามกันต่อไปฟลิกที่เคยอยากได้ชาเฟลิกซ์พอมาได้จริงๆมีอยู่ในมือจริงๆเนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างไร เฟลิกซ์จะมีปฏิกิริยานะครับในแง่ไหนในแง่บวกหรือแง่ลบถ้าในแง่บวกจะบวกได้มากแค่ไหนบวกได้นานแค่ไหนนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ที่แน่ๆคือลาปอต้าผลักดันอย่างเต็มที่ครับเพราะมองว่านี่คือ นักเตะดาวรุ่งพรสวรรค์สูงซึ่งลาปอต้าเป็นคนที่ชอบนักเตะสไตล์แบบนี้อยู่แล้วมาลองลุ้นกันอีกสักหนึ่งฤดูกาลครับเฟลิกซ์ จะรุ่งหรือร่วงผมว่าซีซั่นที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นเนี่ยตัดสินเลยนะครับ